ว่าแล้วมันต้องมีทางแยกนะผมเนี่ย ขุดมาแป๊บเดียวนะครับ คือมันจะมีเออเออเออ เฮ้ยน้องหมูน้องหมูน้องหมู น้องหมูจะขึ้นมาแบบนี้ไม่ได้นะ เฮ้ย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  เพิ่นไปซ่อนอยู่เธอหมูอัน
อันป้องตีอันนี้เนี่ยหน้าเต่าเหาะนั่นน่ะ
ว่านนี่นะ นาตาเหาะ
อันเข้าไปในอัน สวนแม่อีเหมยเนาะ
โอ้
เข้าไปในสวนแม่อีเหมยมันก็ย่างไปโว้มันก็ย่าง
รู้สึกว่าเหมือนน้องวัวเดินตามหลังนะฮะโอ้โห มาผมจะพามาดูการขัวหอยอ๋อ
ได้แล้วหน่อย
อันนี้คือขัวแป๊บเดียวนะครับผมเพิ่งจะสับเสียมลงไปก็ ถูกแล้วนะ ก็จะใช้เสียมนะครับขุดเขี่ยขี้ดินไปเรื่อยๆนะครับโอ้ฟังธรรมะนะหมดนี่นะ
เออฟังกล่อมประสาท มันจะได้ไม่ร้อนตามแดด
โอ้นี่ครับผม หอยที่ได้นะแล้วก็เสียงเอ่อเพลงธรรมะนะ <laughs> เหมือนการทำสมาธิไปด้วยนะครับหาหอยไปด้วยทำสมาธิไปด้วย โอ้โอ้ได้อีกแหละ วันหนึ่งนี่ได้ประมาณกิโลนี่
ทั้งวันน่ะได้อยู่โล
โอ้ทั้งวันหนึ่งได้โลหนึ่ง
อืม
โลหนึ่งห้าสิบบาทนะบอกหรือว่าหกสิบบาท
โลหนึ่งหกสิบบาทห้าสิบบาท
โลหนึ่งหกสิบห้าสิบเนาะ
อืม
โอ้โหวันหนึ่งตั้งแต่เช้า โอ้กว่าจะได้หนึ่งโลเนาะหอยมันก็เริ่มหายากไปเรื่อยๆนะฮะ
บางวันได้สิบแปดหน่วย
โอ้สิบแปดหน่วย
อืม <laughs>
โอ้มันอย่างว่าเนาะมันมันหายาก
มันหายากขึ้นเลยจะหายังไง เขี่ยไปเขี่ยมาโดนแมงป่องต่อยซะงั้น
โดนทั้งแมงป่อยแมงป่องเนาะ
อืม หอยกุ๊ก
มีอยู่
ไม่มีว่ะ มีมันเป็นหอยเน่า
มันมีหอยเน่ามัน เน่าบ่นี่นะ
อันนี้อันนี้ก็เน่า
ว้าเน่าหลายเนาะ
อืม อันนี้รู้สึกจะไม่แน่ใจว่าเน่าไหมเน่า นี่ก็เน่า
ป๊อดเน่าสองนะผม ขุดไปขุดไปก็เน่าไปเรื่อยๆนะฮะ
อืม อันนี้ไม่เน่า
วันนี้ไม่เน่านะผมเดี๋ยวนะอีหน่วยหนึ่งนะ
นี่หน่วยอะไรเนี่ย
เนี่ยนะอีหน่วยหนึ่งนะ
หน่วยนี้เน่า
โอ้โหหน่วยกระเน่า
อืมตายแล้วเนี่ย มีรูอย่างเงี้ยไม่เหลือ
หนูมากินหรือเปล่าเนาะ
มันร้อนแดดตายอ่ะ
อืม โอ้ยอย่าบริว่าแหละไม่ว่าจะคน ไม่ว่าคนหรือสัตว์ก็ร้อนแดดเหมือนกันนะครับตอนนี้นู่นดูพระอาทิตย์นะครับ นั่งหลังขดหลังแข็ง
กว่าจะได้ของไว้ทำกิน
กว่าจะได้ของในแต่ละอย่างนะฮะกว่าจะได้ของกินนะส่วนผมนี่ก็มีเสียมมาแล้วก็ข้องนะผมกะว่าจะมา ขุดปูนาไปไปไปแกงนะผมไปแกงไปอ่อมไปอ้อบ้านผมเรียกว่าอ้อนะผม
ตาย
ถ่ายอีกแล้วโอ้โห
โอ้หายาก
ลุ้น <laughs> หายากเนาะลุ้นไปด้วยนะครับนี่
มันไม่มีแล้วล่ะ
ไม่ใช่ง่ายๆนะหาหอย ลุ้นในแต่ละหน่วย
อืม ไม่มีละ หมด
ไม่มีคือหมดนะผมไม่มีคือหมด
อันนี้ก็เน่า
มีแต่ลูกเน่าๆนะผม
เออเน่า
โอ้กับบรรยากาศในช่วงสายๆ ตอนเช้าก็สิบเอ็ดองศา นะฮะตอนเช้าสิบเอ็ดองศาถือว่าหนาว อันนี้ก็คือเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวอีกแล้วน่าจะหนาวประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับต่ำสุดก็ประมาณเลขเดียว โอ้ไปหาของกินก่อนเท่ากันยังบ่ทันได้จักตัวเลยนี่
มันล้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 น วันนี้ของมันหมัน
โอ้โห ปลาข้อใหญ่มาฮอดแล้วนะครับปลาข้อใหญ่มาฮอดแล้วปลาข้ออยู่ในสระนะตัวใหญ่มากๆเลย น่าจะขึ้นมาหาจอบกินสัตว์นะครับผม จอบหากินพวกแมลงที่ตกลงไปในน้ำนะครับป่ะ เดี๋ยวเราไป หาปูนากันดีกว่าครับผม บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวนะครับวันนี้ร้อนจริงๆนะ ร้อนกว่าวันก่อนๆนะครับที่มา อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับนี่แหละสาเหตุที่ทำให้ พรานหมีไม่ค่อยสบายนะครับ ตอนเช้าก็หนาวเย็นแบบจัดๆนะฮะพอตกสายมาก็ร้อนเอ้า แต่ว่าลมช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ลมแบบแรงมากๆเลย มาครับผม ตอนนี้ก็ เจอรูปูนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ เดินมาจากฝั่งนู้นนะครับผมตรงที่ผมจอดรถแล้วก็เดินลงมานะ วันนี้ก็ได้ ขับรถลงมาเฮ้ย นี่ครับผม รูน้องปูนานะครับโอ้วันนี้ลมแรงจริงๆครับผมเนี่ย ลมแรงมากๆเลยนะครับวันนี้นะ โอ้โหสุดยอดสุดยอดป่ะเพื่อให้เป็นการเสียเวลานะผมเรามาขุดปูกันดีกว่า อุปกรณ์ก็จะมีนี่เสียมนะผมเป็น ปูนาตัวแรกนะไม่รู้ว่าจะ ได้หรือเปล่านะครับต้องมา ลุ้นดูกันเอานะ ชึบ อือหือ ดินวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ แข็งเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้คือ เหมือนใกล้จะเป็นความจริงแล้วผม เหมือนจะเห็นปูนาแล้วนะ อึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห นี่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 โอ้ยเกือบเกือบเกือบ ชวบน้องปูน้องปูเออเฮ้ยแมงมุมโอ้ยตกใจหมดนะผมนึกว่า เอ่ออะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม โอ้ยทำแรงก็ไม่ได้นะครับกลัวแบบ จะไปโดนน้องปูนะ โอ้น้ำชุ่มฉ่ำมากเลยครับผมในดินนี่นะ เดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ย ไอ โอ้โห ไอ้ อือหือ มาแล้ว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 โอ้นี่ครับผม น้องปูมาแล้วน้องปูมาแล้ว อันนี้น่าจะเป็นเอ่อน้องปูตัวตัวเมียนะผม น้องปูตัวเมียนะ ก็พอได้ แยงนะผม วันนี้ผมก็จะเอ่อไม่ได้ใส่ลายปูนะครับเพราะ เพราะว่ายังไม่ได้กบนะถ้าได้กบผมก็จะใส่ลายปู ไปเดี๋ยว เอาปูลง โอ้โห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  เหมือนมาจูจูโอ้ยพูดผิดอีกแล้วครับผมเหมือนมาเจออีกรูนึงแล้วนี่โอ้ยมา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  โอ้รูใหญ่มากครับผมน่าจะเป็นปูตัวใหญ่นะรูนี้นะนี่ เสียงครับ ปูก็เพิ่งได้ตัวเดียวนะผมปูเพิ่งได้ตัวเดียว อันนี้เป็นรูที่สองนะครับที่ ผมจะขุดนะ โอ้โห วันนี้ก็เอาปูประมาณสักสิบตัวนะผม สิบตัวก็พอเพราะว่า จะได้ทันเที่ยงนะผมจะได้ทันเที่ยงกว่าจะทำกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ว่าแล้วมันต้องมีทางแยกนะผมเนี่ย ขุดมาแป๊บเดียวนะครับ คือมันจะมีเออเออเออ มันจะมีสองรูนะครับลงไปนี่ เอ่อมันมันจะคล้ายๆแยกออกมาประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับผมปูนี่มันฉลาดนะมันเริ่ม น้องปูนี่เริ่มฉลาดแล้วนะครับ โอ้โห ผมก็หลงทางนะเมื่อกี้นะ โอ้นี่เหมือนเบ้ากบจังเลยนะผม เมื่อก่อนนะกบอาจจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ โอ้ลมก็แรงแรงนะผม ก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับเอ่อ ลมแรงนะฮะ อาจจะได้ยิน เสียงลมเข้าไปบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อย แต่รู้สึกว่าน่าจะมากนั่นแหละครับผม เพราะว่าลมก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่ ทีเดียว ช่วงนี้ก็จะเห็นพรานหมีลง เอ่อทุ่งไร่ทุ่งนาบ่อยมากนะครับ เพราะป่าก็ เอ่อยังไม่ขึ้นนะผมก็น่าคาดหน้าว่าจะอีกประมาณ หลายวันอยู่นะครับ ก็จะขึ้นไปใส่เบ็ดหาปลาตรงบริเวณ ลำห้วยในป่านะครับ ก็ให้ทุกท่าน รอติดตามเป็น อี พี หน้าๆนะครับผม เป็น อี พี หน้าๆนะ เดี๋ยวพรานหมีจะขึ้นไป ใส่เบ็ดก่อน เดี๋ยวต้องอาถามลุงพรานหมีก่อนว่าจะขึ้นในช่วงวันไหนนะครับ ต้องรอแก ขึ้นไปด้วยนะ แกจะขึ้นไปใส่เบ็ดปลานะครับผม ผมก็ต้องขึ้นไป ใส่ด้วยเหมือนกัน
เขาเข้าอันนั้นนะป้าตอมนะ
เมื่อเลยขึ้นไปซ่อนนะว่านนี่บ่
มื้อนี้ก็ไป
โอ้มือนี้ก็ไป
เออ
โอ้ตอนบ่ายจะขึ้นไปซ่อนก่อนซะ
โอ้ยตอนบ่ายที่ขึ้นดงเลยอืมมึงก็
เพิ่นไปซ่อนอยู่เธอมือวัน
อันปงตีอันนี้เนี่ยหน้าตาเหาะนั่นน่ะ
ว่านนี่นะ นาตาเหาะ
อันเข้าไปในอันสวนแม่อีเหมยเนาะ
โอ
เข้าไปในสวนแม่อีเหมยมึงก็ย่างไปผู้มึงก็ย่างไปในป่าอย่างน่ะ
้ อืม
ลงไปนั่นน่ะ มันละซ่อนใดเถอะแม่ตอนเมื่อวานใดจะหมกมุกเมื่อวานนี่
เพิ่นไปตอนแรกหรือไปตอนเช้า
เข้าไปตอนเช้า
โอ้ยหาคูดกับปู่แล้วจะขึ้นไปซ่อนก่อนซะ
โอ้ยมึงได้สักโตกูกระปู
กำลังได้สองตัวมันหาภูมันเนี้ย
มันบ่มีหูเมื่อวานกูก็ไปขุดกูก็ได้กบ
เนาะ
เบาตัวหนึ่ง
โอ้วานนี้เขาเขาคูดได้สองตัวไม่ได้กบนะ
เออ เห็นหูมละขุดโลดหูกระปูนะเขาเอากระปูแต่มันกบมันลงไป มื้อนั้นกูได้สามตัวหูหนึ่ง
เอาไปเฮ็ดไปสังผักกันนี่นะ
เอากูก็เอาไปขายมึงก็ซื้อเอาเมื่อแม่มึงละวะแม่มึงก็ยัง
มาเจออีกรูหนึ่งแล้วนะครับผมปูก็ค่อนข้างที่จะหายากอีกแล้วนะ เพราะว่าเจอแต่ ชาวบ้านลงมาหาปูนาเหมือนกันนะครับผมเมื่อกี้ก็จะเป็น คุณป้านะคุณยายคุณยายนะครับผมที่มาหาผักขี้ส้มขี้ขมขายนะครับผักขี้ส้มขี้ขมที่ผม ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ในท้ายๆคลิปผมก็จะไปหาเหมือนกันนะครับ ผักขี้ส้มขี้ขมนี่ออกเยอะมากนะครับผมตรงบริเวณนี้นะ เขาก็จะไปขายถุงละสิบบาทสิบบาทสิบบาทนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะผมถ้าคนชอบเขาก็จะซื้อ ถ้าคนไม่ชอบเขาก็จะไม่ซื้อนะผม อีกอย่างคือ เขาลงมาหาเอาก็ได้นะครับ นี่ตามท้องทุ่งไร่ทุ่งนานี่ก็คือหาได้หมดเลยนะครับ มันก็จะออกบริเวณนี้ทั่วไปทั้งผืน ตรงนี้เลย ผมจะเจอน้องปูแล้วครับผม มา เหมือนจะเจอแล้วเอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โห ดูน้องปูก็ค่อนข้างที่จะ ลึกมากเลยนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ย เอ้ย โอ้โห เดี๋ยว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 โอ้โอ้ยโอ้ย อือหือ โอ้โห โอ้โอ้โอ้อือหือจกยากมากครับผม น้องคงยังไม่ออกนะเฮ้ยโอ้โหกล้ามหัก เดี๋ยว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  ใจเย็นนะน้องปูเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย อือหือ นี่ น้องปูนะครับผมโอ้โห แทนแทนแทน น้องปูแบบ ฉับฉับ จับยากมากครับผมตัวนี้นะ รู้สึกว่าเหมือนน้องวัวเดินตามหลังนะฮะโอ้โห ตอนนี้คือปูนาผมเพิ่งได้ สามตัวนะครับ ผมต้องการอีก เจ็ดตัวแต่ไม่รู้ว่าจะหาได้หรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้คือ ผมเดินวนๆเลาะวนเวียนไปวนเวียนมา ตรงบริเวณให้นาทุ่งนี้ก็ หลายรอบแล้วนะครับ นี่ มาครับเดี๋ยวเรามาเก็บผักขี้ส้มขี้ขมไปด้วยนะครับ คือผักขี้ส้มขี้ขมตรงบริเวณนี้ก็คือสวยมากๆเลยนะ มีแต่ต้นแบบ สวยๆจริงๆคือต้องใช้มีดนะครับผมมีดเล็กๆนะเพื่อที่จะ มาเอาต้นผักขี้ส้มขี้ขมนี้ กลับไปแกงนะครับผม นี่ถ้าใช้มือลากมันจะขาดนะครับเขาก็จะไปขายถุงละสิบบาทนะครับผม ถุงละสิบบาทเองนะ มันก็ ไม่ค่อยได้แพงมากนะครับจากที่ บ้านพรานหมีเอาไปขายนะแต่ถ้าเป็น แถวตลาดตามในเมืองก็ยี่สิบบาทเขากินครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ สำหรับผักขี้ส้มขี้ขมนี่นะ เดี๋ยวรอออเดอร์มาก่อนนะผมก็จะมาหาผักขี้ส้มขี้ขมไปขายนะครับนี่ คือ ผักสวยๆเลยนะครับผมเนี่ย ผักขี้ส้มขี้ขม โอ้โห นี่ มีค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ ล้างแล้วก็ส่งขายถุงละสิบบาทสิบบาท สำหรับใครที่อยากได้ก็ เยอะมากครับผมแถวบ้านพรานหมีนะสามารถลงมา เก็บเอาได้เลยนะครับนี่ เอาไปแกงใส่ปลาใส่เนียวใส่ นึ่งกินเฉยๆ จ้ำแจ่วก็อร่อยนะครับนี่ สำหรับผักขี้ส้มขี้ขมนะนี่ก็อยู่ติดถนนเลยนะครับถนนตรงบริเวณนี้นะแล้วก็ เดินลงมาหาได้เลยนะครับผมก็จะเจอชาวบ้านนะครับที่ กำลัง คนนั้นก็หาหอยโขนะครับผมส่วนอีกหลายๆเจ้าก็จะเป็น ยาสูบนะผมเขาก็จะปลูกยาสูบเขาก็จะ สามารถมาบอกได้ว่าอ๋อตรงนี้มีผักขี้ส้มขี้ขมหรือว่า ดูจากมุมกล้องของผมได้เลยนะครับจะสังเกตเห็นว่าต้นก้านเหลืองจะอยู่ตรงนี้นะมันจะอยู่ติด บริเวณแคมบ้านพอดีนะครับ โอ้ย นี่ต้นนี้ก็ใหญ่สะบึ้มสะบึ้มนะผมเก็บง่ายมากๆนะครับนี่ ผักขี้ส้มขี้ขมนี่เป็น เก็บง่ายนะโอ้ ผมก็ลืมเอาถุงมานะครับว่าจะ เอ่อเอามาใส่ผัก ขี้ส้มขี้ขมนะฮะ นี่ เก็บเอ่อถ้าเราเก็บไปเยอะแบบนี้นี่ถ้าเรากินไม่หมดเราก็จะ สามารถแบ่งป้าป้าน้าน้าได้นะฮะนี่ ที่มาเล่นแถวบ้านนะก็จะแจกย้ายนะครับผมนี่ นี่เขาจะเอาแต่ต้นใหญ่ๆนะครับ เนี่ย เก็บแบบเมามันเลยนะครับนี่โอ้ยจะอ่อนแล้วอ่อนซ้อนนะครับ ผักขี้ส้มขี้ขมนะนี่อืม โอ้โหแป๊บเดียวแป๊บเดียว เมื่อกี้ก็เห็นป้า มาเก็บนะครับ ก็เลยว่า น่าจะมีออเดอร์นะผมแกน่าจะเอาไปขายตรงตลาดชุมชนแถวบ้านนะฮะ นี่ก็จะมีออเดอร์สั่งแล้วแกก็จะเก็บไปขายนะครับ จริงๆคือจะเห็นยายแชมป์ลงมานะครับ แต่ ยายแชมป์ช่วงนี้แกดูลูกแกอยู่นะผมลูกแกไม่ค่อยสบายนะฮะ ก็เลย ไม่ได้เห็นแกลงมานะแต่ว่าผมก็จะไป เอ่อเอาของให้แกอยู่นะครับก็พี่เอนะครับส่งของมา ให้แกแล้วก็ให้พานหมีนะครับก็จะเอาขนมไปเยี่ยมไปหยามยายแชมป์นะครับผมไม่ได้เห็นหน้าหลายวันละปกติถ้ามานี่ก็จะไป เอ่อเดินไปหาหยอกล้อแกอยู่นะครับ แต่นี่แกไม่ว่างลงมาก็เลยน่าจะ ขึ้นไปหาแกนะครับนี่โอ้ สงสัยแกจามหลายรอบนะนี่พานหมีพูดถึงแกอยู่ ชึบ โอ้ ก็จะเอาประมาณนี้นะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้พอ กำหนึ่งนะผมเอากำหนึ่งนะเอา ก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ เดี๋ยวหาขุดปูนาไปเรื่อยๆจนถึงจุดจอดรถนะครับผม การขุดปูนาสำหรับผมนะครับ ผมก็จะ บ้างหูนะผมบ้างหูเรียกว่าทำให้ ปากนะครับผม ทำให้ปากรู ปูนี่กว้างๆมันจะได้เวลาเราจับลงไปจะได้ง่ายๆแล้วก็ จะได้ขุดง่ายด้วยเดี๋ยวทุกท่านจะไม่เห็นภาพนะผมนี่ลักษณะผมจะขุดประมาณนี้นะครับผมก็จะรูก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่รูปูก็จะอยู่ตรงนี้ผมก็จะบ้างกว้างประมาณคืบหนึ่งหรือกว้างกว่านี้นะครับผม เพื่อที่จะ เห็นปูได้ง่ายขึ้นนะผมก็จะ บ้างตรงนี้ออกนะครับผมบ้าง บ้างออกบ้างออก คือขุดออกให้มันกว้างๆนั่นแหละครับ ถ้าเป็นภาษากลางนะ รูปูตรงนี้ เหมือนมันจะใหญ่ๆนะผม ไม่รู้ว่ามีปูข้างในหรือเปล่านะ อึ๊บ ผมก็ไม่กล้าจกนะผม คือถ้ามันแบบชุ่มน้ำแบบนี้ผมจะกล้าจกอยู่ แต่ตอนนี้คือรู้สึกว่าไม่กล้าจกแล้วนะฮะ เห็นลุง ที่มาโคหอยบอกว่ามันชอบมีแมลงป่องเข้าไปอยู่ข้างในนะผมโอ้เจอแล้วครับผมเจอแล้วมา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 ไหนไหนน้องปู โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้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 ปูครับผมปูปูปูปลา ปูกล้ามใหญ่ๆครับผมตาด กระใหญ่กระโพดกระโพนะฮะนี่ น้องปูแบบ กล้ามใหญ่ๆสะบึ้มสะบึ้มนะผมถ้ากัดมือนี่ ผมว่าแย่เลยทีเดียวนะนี่ เฮ้ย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 ใจเย็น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  พรานหมีก็มัวแต่เล่นกับปูนะผมถ้าปู กัดมานี่แย่เลยนะฮะเดี๋ยวเอาปูออกก่อน อู้ ใหญ่จริง โอ้ ก็พอได้อยู่ครับผมวันนี้นะตอนแรกว่าจะ เอ่อไม่ได้ปูแล้วนะผม ผมเก็บผักขี้ส้มขี้ขมรอแล้วนะนี่เต็มถุงเสื้อผมเลย ก็เริ่มที่จะเอ่อเข้าที่แล้วนะครับผม เริ่มจะ เข้าที่เข้าทางในการหาปูแล้ว นี่นี่นี่เจอหลุมอีกแล้วผม นี่นี่นี่เจอรูปูอีกแล้วนะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมรูนี้มันมีแมลง เอ่อเข้าไปอยู่ข้างในด้วย เดี๋ยวต้องลองสับดูครับผมผักขี้ส้มขี้ขมก็เยอะเกินนี่ตรงบริเวณนี้นะ มาเดี๋ยวม้างรูปูด้วยกันครับผม อ้าว โอ้โห เหมือนรูมันค่อนข้างที่จะลึกนะครับรูนี้นะ จืบเจอน้องปูแล้วครับผม มามามาออกมาออกมา น้องปูอ๋อน้องปูกล้ามใหญ่มากครับผม ต้องดึงระวังจับระวังนะผมเดี๋ยวกล้ามน้องหัก เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ตัวนี้ก็ใหญ่สะบึ้มสะบึ้มนะครับผม เนี่ย กล้ามใหญ่มากครับผมพอๆกับตัวที่เอ่อผมได้รูเมื่อกี้นะนี่รูเมื่อกี้ก็ตรงบริเวณนี้นะครับ รูนี้ก็จะแบบ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับผม นี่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 ตัวนี้ใหญ่นะครับผม นี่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 ตัวนี้ใหญ่ๆเนี่ย มาเดี๋ยวลงตัวนี้พอโอ้ย ถ้ากัดมือพรานหมีนี่ไม่ไม่อยากจะคิดเลยนะครับผมโอ้โห วันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับผมนี่ ได้ปูแล้วประมาณห้าตัว แต่ว่าตัวแบบตัวใหญ่ๆนะผมใหญ่กว่าวันก่อนๆที่ผมได้อีกนะ ไป เดี๋ยวหาเพิ่มอีกครับผมเฮ้พรานหมีเริ่มมีกำลังใจในการขุดปูต่อไปแล้วนะครับ คือถ้ากินปูบ่อยๆนี่ผมก็ไม่ไหวนะอาจจะแบ่งขายด้วยนะครับผมถ้าได้เยอะนะ แต่บางทีเอ้ยแต่ส่วนมากมันไม่ได้เยอะหรอกครับผมก็ได้ครั้งละ สิบกว่าตัวนะ เพราะว่าชาวบ้านก็ลงมาหาขุดปูขายทุกวันนะครับ มันก็เลยได้ค่อนข้างที่จะไม่เยอะนะครับ เฮ้ยน้องหมูน้องหมูน้องหมู น้องหมูจะขึ้นมาแบบนี้ไม่ได้นะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยกลัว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 หมูเขาออกนะผม ผมก็คงไม่เข้าใกล้นะเพราะว่ากลัวหมูเขาออก อันนี้ก็จะเป็นน้องควาย ก่อนกลับ ก่อนกลับก็ว่าจะมาหยอกน้องหมูนะผมแต่ แต่กลัวน้องหมูเขาออกจากคอกนะ นู่น